กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยสมเด็จพระเทพ เรื่องตราสัญลักษณ์ และเพลงนารีรัตนา จัดทำโดยคณะครูสายชั้นประถมวัยปีที่2โรงเรียนวัดบึงทองหลางพิทักษ์วิทยาคาร เขตบางกะปิกรุงเทพค่ะ
อักษรพระนามาภิไธยสอทอภายในกรอบสุพรรณเบญจเพชรรัตน์ อักษรสอเสือสีม่วงชาติแก่ อักษรทอธงสีขาวบนพื้นสีม่วงครามอ่อน เป็นสีวันพระราชสมภพ ดวงเพชรรัตน์5ดวง หมายถึงทรงเจริญพระชนมายุครบ5รอบ อักษรพระนามาภิไธยสอทออยู่ภายใต้พระชฎา พระกลีบปักพระยี่ก่าทอง ไม่ประกอบพระกันเจียกจร เบื้องหลังพระชฎามีพระบวรเศวตฉัตร พระสัตตปดลเศวตฉัตร คือฉัตรขาว7ชั้น แต่ละชั้นมีระบายขลิบทองแผ่นลวด3ชั้น ชั้นล่างสุดห้อยอุบะจำปาทอง เป็นเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมราชกุมารี ทั้งสองข้างกรอบพระนามาภิไธยมีรูปเทพพยดา พระกรหนึ่งประคองเชิญพระบวรเศวตฉัตร พระกรหนึ่งกระชับเถาบัวทองไว้ ขัดพระขัน ทรงเสวตพัตราภรณ์เขียนทอง เทพพยดาข้างเลข6ด้านซ้าย ทรงพระชฎา เดินหนปักพระยี่กา ดอกไม้ทอง ทัดพระกันเจียกจร และเทพพยดาข้างเลข0ด้านขวา ทรงพระชฎามหากฐิน พระชฎา5ยอด ปักพระยี่กาดอกไม้ทอง ทัดพระกันเจียกจร หมายถึงเทพพยดาทรงมาบริรักษ์เฉลิมฉลองในมหามงคลการนี้ ให้ทรงเจริญพระสิริสวัสดิ์พูนพิพัฒน์พระเกียรติยศยิ่งพ้นสิ่งสรรพทุกข์โรคันตรายทั้งปวง อันหนึ่งเถาบัวทอง หมายถึงทรงเนานิเวศ นามว่าสะปทุม
ค่ะเมื่อสักครู่นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตราสัญลักษณ์ของสมเด็จพระเทพไปแล้วนะคะลำดับต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักกับเพลงนารีรัตนานะคะ ซึ่งเพลงนารีรัตนานะคะ เป็นเพลงเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาของสมเด็จพระเทพค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยค่ะ
พ่อเคยบอกไว้จะทำเรื่องใดให้เสร็จดังฝัน เส้นทางเหล่านั้นไม่เคยลาดโรยด้วยกลีบดอกไม้ แต่แก้วดวงหนึ่งช่างงาม ยังมุ่งเดินตามรอยเท้าพ่อไป ด้วยพลังที่ล้นดวงใจอันเปี่ยมศรัทธา มือจับปากกาสมุดทุกหน้าภาคเพียรสร้างสรรค์ อุดมการณ์นั้นยังคงยึดมั่นไม่หวั่นปัญหา ป่าเขาลำเนาห่างไกล ความรักรินไปด้วยใจเมตตา เพื่อแผ่นดินที่กำเนิดมาร่มเย็นสืบไป นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่างสวัยด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดินนี้ นารีรัตนา ผู้ยอมเหนื่อยล้าด้วยแรงที่มี แก้วที่ควรค่าการสดุดี คือหนึ่งนารี ผู้เป็น ที่รัก นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่างสวัยด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดินนี้ นารีรัตนา ผู้ยอมเหนื่อยล้าด้วยแรงที่มี แก้วที่ควรค่าการสดุดี คือหนึ่งนารีผู้เป็น ที่รัก
ค่ะสำหรับเพลงนารีรัตนาก็จบลงแล้วนะคะลำดับต่อไปคุณครูจะมาสอนเด็กๆถวายความเคารพนะคะโดยคุณครูจะเริ่มจากนักเรียนชายนะคะและตามด้วยนักเรียนหญิงค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ผู้ชายนะคะยืนตรงก้มตัวลงเล็กน้อย เรียกว่าโค้งคำนับค่ะ ต่อไปผู้หญิงนะคะยืนตรงก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลังมือประสานกันไว้บนเข่าด้านขวา และย่อตัวลงเรียกว่าถอนสายบัวค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆวิธีถวายความเคารพทำได้กันหรือเปล่าคะ ถ้าทำไม่ได้เด็กๆต้องฝึกฝนนะคะและอย่าลืมอัดวิดีโอมาลงในรายกลุ่มของห้องเรียนด้วยนะคะ ต่อไปเรามาทำใบงานหลังหน่วยการเรียนรู้กันนะคะไปทำกันเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูการนะคะ คุณครูการจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับตราสัญลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ โดยเราจะมาเรียนรู้ผ่านกิจกรรมศิลปะกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ เด็กๆเคยเห็นธงประจำพระองค์ไหมคะ ซึ่งจะเป็นธงสีม่วงนะคะ และมีตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์อยู่ตรงกลางนะคะ มีพระนามาภิไธยย่อคือสอ ทอ สอเสือจะเป็นสีม่วงนะคะ ทอธงจะเป็นสีขาว และมีชฎาค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะระบายสีกิจกรรมศิลปะหรือยังคะ วันนี้คุณครูการมีใบงานมาให้เด็กๆทำนะคะ เป็นใบงานที่จะให้เด็กๆระบายสีเกี่ยวกับตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาระบายสีกันเลยค่ะ ตรงชฎาเราใช้สีเหลืองนะคะ ระบายสีสีเหลืองหมดเลย สอเสือเราระบายสีม่วง ทอธงเราระบายสีขาว ซึ่งเด็กๆก็ไม่ต้องระบายตรงนี้สีขาวนะคะ แต่เราใช้สีเหลือง วิ่งตามเส้นตัวอักษรนะคะ เขียนตามรอยเส้นตัวอักษรนะคะ ใช้สีเหลืองเขียนตามขอบตัวหนังสือนะคะ เด็กๆพร้อมปฏิบัติหรือยังถ้าพร้อมแล้วเรามาปฏิบัติกันเลยค่ะ ระบายให้เข้มๆไม่ต้องให้เห็นสีขาวเลยนะคะ ระบายให้เข้มเลยค่ะ ให้เข้มๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเราระบายชฎาเสร็จแล้ว เราก็ระบายตัวสอเสือเป็นสีม่วงนะคะ เด็กๆระบายสอเสือเป็นสีม่วงนะคะระบายเข้มๆนะคะ เมื่อเราระบายสอเสือเสร็จแล้วทอธงก็สีขาวเราก็ไม่ต้องระบาย เมื่อเด็กๆระบายเสร็จแล้วก็จะได้ภาพแบบนี้นะคะ เป็นตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์นะคะ เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมส่งใบงาน ถ่ายภาพส่งใบงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ถ่ายภาพใบงานมาให้คุณครูการและคุณครูในสายชั้นอนุบาล2ดูด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ